ดูดวงชาวราศีสิงห์ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำบุญนะครับผมในโชคชะตาของชาวราศีสิงห์เขาเรียกว่าปลดปล่อยในโชคชะตากุญแจเสียบไปตรงกลางหัวใจของท่านแล้วดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะซันโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ถ้าถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งให้ท่านรีบทำบุญจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปดไม้เท้าเกิดขึ้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสวิวาข่าวมงคลตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่ง The Moon น้ำมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับดวงแบบนี้เขาเรียกว่าต้องเร่งรีบเลยนะมันเป็นอะไรบางอย่างที่เข้ามานะผมเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวท่าน The Moon หนักพอตัว ถ้าให้ทำนายก็เป็นสิ่งสิ่งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวมนต์เสน่ห์มนต์อาถรรพ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นเร่งรีบหมั่นทำบุญหลีกหนีวิ่งหนีไปให้ไกล ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมปัญหาต่างๆต้องรีบคลี่คลายและก็รีบหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค แล้วเขาบ่งบอกถึงว่าใครบางคนต้องรีบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน ถ้าท่านมีรางวัลที่หนึ่งนะผมมันจะเคว้งนะเหมือนกับเบิกบุญมาใช้จนหมดบางคนถึงก็ขั้นเขาเรียกว่าไม่มีไม่เหลือใครเลย นะผมเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกหนูกลัวรวยอาจารย์หนูกลัวรวยรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านกลัวไม่มีใครคบ มันรวยเกินไปมันเกินหน้าเกินตามันจะลำบากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้อยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มรีบเร่งมันทำบุญกุศลวาสนาเอมเมอรัลเกิดขึ้นนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นกล้าที่จะตัดสินใจและรู้ว่าคนไหนดีหรือคนไหนไม่ดีก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้มันเอาแน่เอานอนมันสับสนไปหมดนะผมเพราะฉะนั้นต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งจัสติก เข้ามาแล้วนะดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะเจอในสิ่งที่ชอบระบบอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองเข้ามายังมีโอกาสทองเข้ามาเทพเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่าน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีด้วยจิตใจอ่อนโยนจะนำพาให้ท่านประสบความสำเร็จ ตำแหน่งบริวารนะครับผม บริวารพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนหลนนะครับบริวารลูกน้องของท่านก็ได้ตกตำแหน่งยาจก นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ตัวท่านตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นนะผมก็อยู่ให้เป็นนะผมช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ นะครับชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียบ่งบอกถึงโชคชะตาในช่วงนี้เป็นผู้ที่ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จถือดาบกล้าได้กล้าเสียดวงชะตาสวรรค์ส่งมอบเหรียญใหญ่เริ่มรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะผมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งรีบเร่งมันทำบุญอย่ารอช้า นะครับจะเจ็บซ้ำสองตกตำแหน่งสองไม้เท้าวางแบบแผนประเพณีเอาไว้ นะครับผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองบ่งบอกได้เลยว่าท่านอยู่บนบัลลังก์ก็รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Star ส่องแสงเข้ามาทำให้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ นะครับผม The Magician เข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาลูกรักทวยเทพ นะครับผมโลกนี้มันโหดร้ายนะครับผมเขาเลือกนะเลือกปฏิบัตินะบอกไว้ก่อนนะ คนไหนเป็นลูกรักอีกแบบหนึ่งนะบอกไว้ก่อนนะลูกรักทวยเทพ เพราะฉะนั้นท่านตกตำแหน่งให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ แล้วท่านทำตัวเศร้าสร้อยหงอยเหงาแยกปฏิบัตินะแยกวรรณะนะครับเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับการดูดวงเขาแยกวรรณะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจงอยู่ในวรรณะที่ดีก็คือเลือกทำจิตใจให้แช่มชื่นอย่าทำเครียดเศร้าสร้อยหงอยเหงาปีศาจหมู่มารจะดึงไป เพราะฉะนั้นเราไม่เอาไม่ชอบแบบนั้น นะผมการที่ท่านเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ นะผมและระวังศัตรูที่เป็นทางด้านเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการงานการเงินเกี่ยวกับเงินทองกับคุณงามความดีมันคู่ขนานกันไป เพราะฉะนั้นท่านจงเลือก คุณงามความดีบางคนบอกไม่เอา ผมเลือกเงินนะครับเลือกเงินไม่ได้นะครับผมเลือกให้ดีนะผมชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองจะได้เจอใครบางคนเข้ามาอุ้มชูสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งดวงชะตาเกษียณวัยแก่ วัยชราใช้คำนี้ดีกว่าวัยชราจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาชี้นำทางชี้ผลประโยชน์ชี้บ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จให้แก่ท่านได้รับรู้ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนใครจะเป็นต่อเป็นอย่างมาก มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายรีบเร่งมันทำบุญให้ตกตัวเองให้ตัวเองตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันต้องรู้สึกฮึกเหิมก่อนนะครับผมฮึกเหิมนะครับผมจัดหนักจัดเต็ม นะผมอย่าไปกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างนะให้มั่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ารวยเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ซ้ายสามดาวขวาสามดาวตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งไฮพิเทศ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดงั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองเหรียญทองได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ส่งมอบถ้วยทองได้เห็นโอกาสดีๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วไงครับ เพราะฉะนั้นทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หันกู้เกิดความแช่มชื่นขอทำนายว่าดวงชะตาของคุณ นะครับผมจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมืออีกต่อไป นะครับผมรีบเร่งมันทำบุญปัญหาต่างๆเข้ามาจะเริ่มคลี่คลาย นะครับราชสีห์มานอนซบตักเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตบันใจเหมือนกับเอาใครบางคนเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจ ให้มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวจุดเทียนชัยขึ้นมาให้แสงสว่างสว่างจ้า นะผมนะท่านจะได้ค้นพบได้เห็นได้เจอกับอะไรบางอย่าง ได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงเจริญดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรับทรัพย์ด้วยโชค นะครับผมขอให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ